สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงให้กับชาวธาตุลมนะคะ ในหัวข้อข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเทพพรหมองค์ใด หรือว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความเชื่อของทุกๆคนแล้วแต่ศาสนาที่เพื่อนๆนับถือเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจว่า ในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือบูชามันไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วคำทำนายมันอาจจะแบบโอ้โหไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำใจกลางๆว่าเอาล่ะเป็นรวมๆมาละกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คงจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็เป็น random ด้วยนะคะ เป็นการสุ่มพลังงานขึ้นมานะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีนึงเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ ชาวธาตุลมหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ หรือว่าเป็นแฟนคลับช่องออมก็อย่าลืมเนาะอยากให้ช่องนี้อยู่ไปนานๆแล้วแล้วก็นะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องกันได้นะคะ ใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่นะ สามารถที่จะโอนมาโดยตรงได้เลยจะแปะสลิปหรือไม่แปะอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะ หรือจะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์เพื่อดันคลิปก็ได้นะคะ หรือจะส่ง Super Thanks นะคะ หรือว่าปุ่มขอบคุณให้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้รายได้จาก YouTube คือได้ค่อนข้างยากเนาะแล้วก็คนเนี่ย หันมาทำ YouTube กันเยอะมากนะคะ รวมไปถึงสื่อหลักในทีวีเนี่ยก็หันมาทำ YouTube เยอะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นรายได้มันคงจะถัวเฉลี่ยกันไปแบบ เกลี่ยจนแบบนะช่องเล็กๆอย่างเราก็ทำใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะ หรืออยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ เซรั่มและสบู่หน้าทองนะคะ ตอนนี้แถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองอยู่คลิกดูรายละเอียดได้ใต้คลิปนะคะ ดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิป ตอนนี้คือคิวไม่ยาวเลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนช่องนี้นะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเนาะออมขอดูพลังงานหลักนะคะ ของเพื่อนๆที่ เข้ามาดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งนะคะ เมื่อวานคลิปโป๋ไปเพราะว่าปวดหัวมากทุกคน ไม่สามารถทำงานได้ นะคะ ก็วันนี้ก็ยังเป็นอยู่บ้างแหละ แต่ว่าก็ต้องทำแล้วล่ะ เพราะเมื่อวานโบไปแล้ววันหนึ่งเนาะ พลังงานหลักชาวธาตุลมค่ะ1ใบค่ะ ที่มาดูคลิปนี้ Judgment อ้าวนะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับราศีพิจิกนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมที่มาดูคลิปนี้นะคะ หลายๆคนอยู่ในช่วงของการเสวยกรรมเสวยกรรมคืออะไร คือก่อนหน้านี้ถ้าทำความดีมาเยอะๆช่วงนี้ก็จะรู้สึกว่าโอ้มันมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ถ้าก่อนหน้านี้เพื่อนๆชาวธาตุลมทำกรรมไม่ดีไว้ มันเป็นช่วงเสวยกรรม ก็อาจจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตก็ได้ มันเป็นผลจากการกระทำนะคะ อีกอย่างหนึ่งไพ่ Judgment มันหมายถึงการปลุกฟื้นด้วย เช่น หลายๆคนนะคะ ที่เคยซึมเศร้า เหงาเบื่อเซ็งอะไรก็อาจจะดีขึ้นนะคะ บางคนมีปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆ ก็ดีขึ้น นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะกำลังรอฟังผลอะไรอยู่นะคะ รอฟังการประกาศ รอฟังผล นะคะ แต่บางคนอาจจะ เป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ นะคะ เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์เนี่ย นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการปลุกฟื้นความสัมพันธ์เนาะ กับคนเก่าๆก็ได้นะคะ มีสิ่งเก่าๆอะไรบางอย่างกลับเข้ามาในชีวิต นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทิศทางดีหรือร้ายก็ตาม มันขึ้นอยู่กับว่า สิ่งเก่าๆเหล่านั้นเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีซึ่งกันและกัน หรือว่ามันเคยทำไม่ดีซึ่งกันและกัน อันนี้จะต้องวิเคราะห์แต่ละคนไปนะคะ จะไม่เหมือนกันเนาะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Judgment นะคะ เอาละ ทีนี้นะคะ มืดไปหน่อยเนาะ จึ๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวออมจะเพิ่มแสงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า มันมืดเกินไป ทีนี้ขอพลังงานหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆ ชาวธาตุลมที่มาดูคลิปนี้นับถือ1ใบค่ะ ขอพลังงานหลัก ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เพื่อนๆชาวธาตุลม นับถือนะคะ ขอพลังงานหลักของท่าน1ใบ อุ้ยขึ้นมา2ใบอ่ะ2ก็2มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาว ราศีพฤษภแล้วก็ชาววันจันทร์หรือกรกฎนะคะ พลังงานหลักที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าเพื่อนๆอาจจะ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ผู้หญิงก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเจ้าแม่กวนอิมก็จะเป็นไพ่บุคคลขึ้นมาเลยนะ เป็นเจ้าแม่กวนอิม เป็นพระแม่อุมา เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดดเด่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง นะคะ พลังงานหลัก บ่งบอกว่าโอ้ หลายๆคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะ สมมติถ้าเคย เสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วดูแล้วเนี่ยเพื่อนๆชาวธาตุลมค่อนข้างจะเชื่อมโยงถึงท่านทั้งหลายนะคะ ได้ดีมาก ออมมองว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการช่วยทำให้ชีวิตชาวธาตุลมนะคะ มีความสุขบริบูรณ์นะคะ มีความสุขสมบูรณ์ มีความสุขในชีวิต ช่วยเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ออมมองว่า มีความเชื่อมโยงหรือเซนส์สื่อถึงกันได้อย่างดีมากค่ะ เพื่อนๆกองนี้นะคะถ้าสามารถที่จะ control นะคะตัวเองหรือว่า control จิตวิญญาณให้ไปในทางขาวได้อะ ก็เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆจะสัมผัสได้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในทิศทางที่ดีแบบอุดมสมบูรณ์จริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม balance ให้เราอยู่ในพลังงานที่สว่างให้ได้เนาะเป็นไปในทางสว่างไม่เป็นด้านมืดเนาะนะคะ โหบางคนที่มาดูคลิปนี้แบบ เป็นคนทรงเจ้าได้ นะคะคือเป็นร่างทรงได้อะประมาณนั้นเลยนะบางคนนะคะ อันนี้พลังงานหลัก ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เพื่อนๆนับถือนะคะ เป็นเซนส์เป็นจิตวิญญาณเป็นอะไรให้เพื่อนๆด้วยนะเนี่ย โอเค เรามาดูกันเลยนะคะข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเพื่อนๆชาวธาตุลมค่ะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเพื่อนๆชาวธาตุลม ลืมไปจะเปิดทีละใบปึ้ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกให้เพื่อนๆชาวธาตุลมเนาะ มีเติมไฟแล้วก็เติมแรงบันดาลใจให้ชีวิต ออมมองว่าท่านอาจจะ พยายามส่งโอกาส ดีๆอะไรบางอย่างมาให้ก็ได้นะคะ แต่ออมมองเห็นอาจจะเป็นการ cheer up ให้เพื่อนๆเติมแรงบันดาลใจ นะคะเติมไฟให้กับชีวิตนะคะหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ท่านพยายามจะส่งมาให้หรือเปล่า อาจจะบอกว่าชาวธาตุลมมั่นใจเถอะ นะคะว่าชาวธาตุลมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับ ตัวเองจริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะ จงเชื่อมั่นเถิดอะไรเงี้ยนะจงเชื่อมั่นเถิดจงมั่นใจเถิดอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยเลยนะคะอย่าสงสัยในเราถ้าเป็นศาสนาคริสต์ใช่ไหมจงอย่าสงสัยในเรานะคะ เหมือนอยากให้เชื่อมั่นค่ะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเพื่อนๆกองนี้อาจจะไม่แน่ใจก็ได้ไงว่าฉันมีจริงๆหรออะไรเงี้ยแล้วมีอยู่จริงหรอเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะมีจริงๆหรออะไรเงี้ยท่านอาจจะอยากบอกว่าจงเชื่อมั่นเถิดอย่าสงสัยในเราอย่าลังเลเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ นี่ไงคือออมมีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะอยากให้เพื่อนๆแบบ ตั้งสติหน่อย คือเพื่อนๆชาวธาตุลมที่มาดูคลิปนี้ค่อนข้างแบบมีความสับสนในจิตในใจค่อนข้างมากนะ มันจะส่งผลกับอารมณ์ทำให้เราอารมณ์ไม่คงที่ไม่คงเส้นคงวา นะคะเราจะทำให้การเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเพื่อนๆอยู่นั้นมันไม่เสถียรน่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเสริมด้วยการทำสมาธิ การทำจิตใจให้ว่างนะคะการที่เราจะ ปฏิบัติอะไรก็ตามที่จะทำให้เรารู้สึกว่าจิตเรานิ่งขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะอยากบอกให้เพื่อนๆชาวธาตุลมตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะคะเนี่ยมัน สับสนมากก็ไม่ดีวุ่นวายใจมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะแล้วก็อย่าสงสัยนะคะอย่าสับสนวุ่นวายใจอย่าสงสัยว่าเอ๊ะเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะมันขึ้นมาอย่างนี้เลยไพ่อะ ใต้สำรับนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่า ท่านอาจจะอยากบอกว่า มันกำลังจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาถ้าเพื่อนๆสามารถตั้งหลักตั้งสติได้นะคะคือไม่สับสนอลหม่านใจนะคะมีจิตใจแน่วแน่อะไรเงี้ยออมมองว่าโอกาสที่กำลังจะเข้ามาน่าจะรอเปิดประตูทรัพย์ให้นะเป็นใบเบิกทางของเรื่องการเงินนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของคนที่กำลังเตรียมความพร้อมหรือว่ารอลงทุนอะไรบางอย่างอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้า ไม่สามารถตั้งสติตั้งจิตตั้งใจให้ตั้งมั่นได้ออมมองว่าหนึ่งคืออย่าเพิ่งผลีผลามจ่ายเงินเยอะอย่าเพิ่งผลีผลามลงทุนอะไรไปก็แล้วกันแล้วยิ่งบางคนน่ะนะคะการเงินน่ะคือสับสนอลหม่านวุ่นวายมากแบบค่าใช้จ่ายจิปาถะโสหุ้ยมากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรายังไม่สามารถที่จะควบคุมการเงินค่าใช้จ่ายได้อย่าเพิ่งใช้จ่ายเงินไปในแบบเชิงก้อนใหญ่เด็ดขาดอย่าเพิ่งรีบลงทุนอะไรในช่วงเวลาที่เพื่อนๆชาวธาตุลมยังไม่ตกผลึกกับตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้โอกาสที่ท่านบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีโอกาสนะคะอาจจะเป็นโอกาสที่โดดเด่นเรื่องการงานการเงินนะคะที่จะทำให้เพื่อนๆแบบตั้งหลักได้ก็ได้ไงแต่มันต้องตั้งสติกับตัวเองให้ได้ซะก่อนนะ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่ากำลังจะมีใบเบิกทางเปิดช่องทางนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้กับเพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นใครที่รอจะลงทุนหรือเตรียมลงทุนยังไม่ใช่ช่วงนี้นะช่วงนี้เป็นช่วงของการที่เราจะเฮ้ยทำจิตทำใจทำองค์ประกอบภายในของเราให้ดีก่อน นะคะ เป็นใบเบิกทางรอมารอแล้วล่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนต่างๆนะ ท่านมีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุลมอีกบ้างคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีอะไรอยากจะบอกธาตุลมอีกบ้าง นี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆสับสนใจไม่สามารถตั้งมั่นไม่มีจิตใจที่นิ่งและแน่วแน่ได้ นะคะรวมไปถึงคนที่ยังสงสัยลังเลว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลจริงหรือว่ามันมีจริงเหรอเทวดาประจำตัวอะไรเงี้ย ถ้าไม่เชื่อจะไม่ได้อะไรนะเนี่ยสามดาบ ไม่เชื่อก็ย่อมไม่ได้ไม่ศรัทธาก็ย่อมไม่เกิดผล นะคะในลักษณะของสิ่ง ที่จะมาคุ้มครองดูแลเพื่อนๆไม่เชื่อก็จะไม่ได้ไม่ศรัทธาก็จะไม่เกิดผลนะคะเพราะฉะนั้นใครลังเลอยู่ก็ลองตั้งจิตตั้งมั่นหรือทำตัวเองให้มีนิ่งมีสติดูก่อนก็ได้ค่ะว่า เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อดีถ้าไม่เชื่อก็คือแบบปล่อยผ่านไปเลยดีกว่านะอย่าแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วก็กลายเป็นลังเลสงสัยแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรแถมเสียเวลาไปนั่งสงสัยด้วยนึกออกใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <coughs> ก็ ถ้ายิ่งสงสัยยิ่งไม่เชื่อก็ไม่ได้อะไรค่ะ และสามดาบมาแล้วนะคะบ่งบอกว่า สาเหตุที่ท่านอยากให้เพื่อนๆแบบ ตั้งจิตให้มั่นตัดความลังเลสงสัยนะคะ อย่าฟุ้งซ่านพยายามตั้งสติให้ได้เพราะอะไร บางครั้งนะคะ การลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยง นะคะโอกาสดีๆที่จะเข้ามามันจะกลายเป็นความเสี่ยงทันทีถ้าเราไม่รอบคอบนึกออกใช่ไหมคะไม่ใช่ทุกคนเสมอไปที่โอกาสเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินแล้วมันจะประสบความสำเร็จอู้ฟู่อาฟ้ามั่งคั่งร่ำรวยมันไม่ใช่ทุกคนและไม่ใช่ทุกครั้งโอกาส10ครั้งอาจจะมีแค่ครั้งเดียวที่จะร่ำรวยได้จริงหรือดีจริงๆอีก9นั้นคือหลอกลวงต้มตุ๋นไม่สำเร็จเจ๊งหรืออะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆชาวธาตุลมยังอยู่ในความเสี่ยงอยู่เช่นเดียวกัน นะคะแม้จะมีโอกาสเข้ามาแต่ยังมีความเสี่ยงอยู่เช่นเดียวกันการตั้งสติให้มั่นการมีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวจะช่วยให้เพื่อนๆรอดพ้นนะคะจาก การสูญเสียจากการเจ๊งจากการลงทุนและผิดพลาดได้จากการผิดพลาดทางเอกสารทุกชนิดด้วยซ้ำไป อันนี้อาจจะเป็นคำเตือนก็ได้ค่ะว่าจริงๆท่านคอยอยู่ ช่วยเหลือดูแลแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ตั้งสติตั้งจิตใจให้มั่นมีสมาธิหรือคลองสติให้มันแบบนิ่งได้จริงๆอ่ะก็ระวังนะจะไปเจออีหลอบแบบ ไม่ work ไม่สำเร็จได้เจอโดนหลอกโดนเนี่ยทิ่มแทงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคงต้องเน้นเลยนะ เน้นเลยว่า รอบคอบมีสติสมาธิให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วเผลอๆถ้าเพื่อนๆเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านดูแลคุ้มครองเราท่านอาจจะช่วยให้เพื่อนมีเซนส์ที่ดีขึ้นก็ได้ไงในการลงทุนในการจะทำอะไรนะคะเป็นไปได้เหมือนกันนี่ไง มันเป็นโอกาสทางการเงินจริงๆทุกคนหนึ่งไม้มาหนึ่งเหรียญมานะ เป็นโอกาสเรื่องงานเป็นโอกาสเรื่องเงิน เอามองว่าบางคนจริงๆแล้วจะมีโชคลาภฟลุกๆด้วยอะ แต่ถ้าไม่เคยเชื่อเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยอะไรมีจริงเหรอโน่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะ ไม่ <laughs> ได้มีโชคไม่ได้มีดวงอะไรเลยก็ได้ไงเนี่ยเพื่อนๆชาวธาตุลมทุกคนนะคะเอามองว่า กำลังจะมีใบเบิกทางทางการงานการเงินเข้ามา รวมไปถึงโชคลาภด้วย เพราะฉะนั้น บางคน ถ้าตั้งจิตเป็นสมาธิ สงบจิตสงบใจได้ดีอ่ะอาจจะซื้อหวยแม่นก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมอาจจะเก็งเลขแม่นขึ้น <laughs> สมมุตินะคะ หรืออาจจะกลายเป็นสื่อสารท่านจะมาสื่อสารได้ว่าเลขไหนเลขไหนมาในฝันไหมอะไรไหมอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะเนี่ยโอกาสทางการเงินโอกาสทางการงานจริงๆมันจะมีประตูเปิดมาให้เพื่อนๆนะ อ่ะ8ถ้วย แต่ออมมองว่าโอกาสนั้นน่ะมันไม่ได้ดีมากเช่น บางคนหวังรางวัลที่1เลยอ่ะมันอาจจะได้แค่แบบเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าอะไรการลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยงรวมถึงหวยเพื่อนๆชาวธาตุลมที่ดูคลิปนี้ ถ้าลงทุนเรื่องหวยเยอะอันนี้ต้องระวัง เพราะว่าออมก็ไม่แน่ใจว่ามันก็คือจะไม่ได้อะไรมากมายเท่าที่เพื่อนตั้งความหวังไว้ไงนะคะ อาจจะแบบว่าได้รางวัลลองลงมาได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะเป็นคำเตือนจากจักรวาลก็ได้ค่ะว่ามันจะมีโอกาสนะคะทางการงานการเงินเข้ามานะคะซึ่งแน่นอนมันเป็นใบเบิกทางหรือเป็นประตูนะคะที่จะเปิดไปสู่การงานการเงินแต่มันอาจจะไม่ได้อย่างใจนะคะชาวเพื่อนๆชาวธาตุลมอย่างแบบ 100% เท่าไหร่นักได้ประมาณมา ได้ตามความพึงพอใจประมาณ 80% นะคะได้ความพึงพอใจประมาณ 80% ใต้สำรับนี่ไง The Magician คือ ต้องมีไหวพริบ ต้องรู้เท่าทัน มีไหวพริบรู้เท่าทันกลโกง มีไหวพริบรู้เท่าทันเอกสารสัญญาทุกอย่างนะคะมีไหวพริบรู้เท่าทันโอกาสทุกๆอย่างที่เข้ามา ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนฉลาดค่ะ จริงๆชาวธาตุลมอ่ะ ก็มีส่วนของไพ่ใบนี้อยู่เหมือนกัน The Magician แต่ต้องบอกว่า ชาวธาตุลมจะเซนส์แม่นมีไหวพริบปฏิภาณดีได้ จากไพ่เลยนะเกิดจากการที่เพื่อนๆนั้นสามารถที่จะตั้งหลักตั้งสติกับตัวเอง มีความมั่นคงนะคะกับตัวเราเองตัวเนี้ยจะเสริมเซนส์ได้ดีมากๆนะคะเป็นไพ่ของการใช้เซนส์นะเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสทางการงานการเงินจะต้องผ่านด่านเซนส์ของเพื่อนๆซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นช่วยอยู่แล้วอยู่ที่เพื่อนๆเชื่อหรือไม่เชื่อแค่นั้นถูกปะ และโอกาสทาง โชคลาภด้วย เนี่ย ถ้ามูเป็น เชื่อนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับพลังงานนะคะของจักรวาลได้เอามองว่าการอธิษฐานจิตการ manifest นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดมันจะทรงอิทธิพลกับเพื่อนๆชาวธาตุลมมากๆเลยแต่มันจะทรงอิทธิพลได้ยังไงถ้ายังวุ่นวายสับสนยุ่งเหยิง นะคะการ manifest หรือการใช้กฎแรงดึงดูดส่วนหนึ่งต้องมีสมาธิด้วยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะออมมองว่า keyword สำคัญ จงรู้เท่าทันกลโกง จงรู้เท่าทัน โอกาสอะไรก็ตามที่จะเข้ามานะคะเพราะว่า เซนส์ของเพื่อนๆจะเป็นใบเบิกทางไปสู่ความสำเร็จหรือจะเป็นใบเบิกทางไปสู่การถูกหลอกลวงอันนี้คือเพื่อนๆชาวธาตุลมต้องเป็นผู้ ระวังและใช้เซนส์ของตัวเองให้ดีนะ แสดงว่าท่านอยากจะบอกให้เพื่อนๆรอบคอบนะ อย่าลืมว่าเพื่อนๆได้ไพ่ประจำตัว Judgment นะคะ โอกาส ระหว่างจะมีโอกาสดีๆปังๆมาเนี่ยกับโอกาสนั้นกลายเป็นเรื่องที่ ถูกหลอกเนี่ยออมมองว่า เป็นขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของเพื่อนๆแล้วด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆชาวธาตุลมคนไหนรู้ตัวว่าก่อนหน้านี้เคยทำกรรมไม่ดีไว้ ยิ่งต้องตั้งหลักตั้งสมาธิ ต้องปฏิบัติให้เยอะเลยล่ะ นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆชาวธาตุลมคนไหนปฏิบัติมาดีแล้วแล้วก็ทำกรรมดีมาเยอะเอามองว่าโอกาสนี้มันจะกลายเป็นโอกาสที่ดีๆเพราะเพื่อนๆสามารถจะใช้ศักยภาพนะคะเซนส์เอ่ยความแน่วแน่ของจิตเราเอ่ยต่างๆได้อย่างดีมากๆนะแล้วก็กลายเป็นโหเป็นประตูเงินประตูทองประตูการงานมาให้เพื่อนๆเลยอะนะคะเรื่องความสัมพันธ์เนาะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่จะมีก็ลักษณะของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะหรือความสัมพันธ์ที่ อาจจะไม่ได้เติมเต็มใจเพื่อนๆเท่าไหร่นะคะออมมองว่าถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ท่านอาจจะอยากบอกให้เพื่อนๆ ต้องเรียนรู้อยู่ให้เป็นกับสถานการณ์สักนิดนึงอะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันอาจจะ เป็นอะไรที่สมมติรักสามเศร้าเราสามคนเพื่อนๆก็จะต้อง เรียนรู้อยู่ให้เป็นในสถานการณ์นั้นๆนะคะเช่นมันต้องข้องเกี่ยวกันแต่มันเป็นรักสามเศร้าแล้วเราจะอยู่ยังไงให้อยู่เป็นนะคะหรือสถานการณ์เนี้ย มันไม่เหมาะที่จะอยู่เพื่อนๆก็ต้องเป็นผู้ตัดสินใจเพราะไพ่ The Magician คือเพื่อนๆน่ะจะต้องใช้ความสามารถของตัวเอง ใช้ศักยภาพในการคิดทำนะคะตัดสินใจกับความสัมพันธ์ด้วยอะนะ เอาล่ะ ก็ต้องบอกไปเลยว่า เป็นห้วงเวลาที่ท่านอยากจะบอกให้เพื่อนๆนั้น balance จิตใจให้ดีตั้งสติมีสมาธิเพื่อรับมือนะคะกับโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาซึ่งมันจะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งที่เพื่อนๆเคยกระทำมาด้วยในอดีต นะคะและถ้าเพื่อนๆมีเซนส์ที่ดีจากการตั้งหลักตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิได้ดีแล้ว อาจจะช่วยทำให้เพื่อนๆนั้นรู้เท่าทัน นะคะไม่ว่าจะเป็นการทำยังไงให้ ประสบความสำเร็จเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องการงานการอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นความสามารถและการมูเตลูหรือศักยภาพทางด้านเซนส์ของเพื่อนโดยตรงนะคะหรือเราอาจจะรู้เท่าทันกลโกงรู้เท่าทันอะไรต่างๆ การรอบคอบในเอกสารอะไรอย่างนี้ไงนึกออกใช่ไหมคะ คงจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาดูบ้างค่ะว่าตัวเลขอันศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนชาวธาตุลมในห้วงเวลานี้นะคะขอ5หมายเลขนะ เลข4ค่ะ เลข10ค่ะ เลข5ค่ะ เลข2และเลข6นะคะต่อไปเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนชาวธาตุลมในช่วงเวลานี้นะคะรอดูเดือนกันนะ5เดือนนะคะ เดือนพฤษภาคม โอ้พฤษภาซ้ำเอาใหม่อุ้ยพฤษภาขึ้นมา3ลองย้อนดูซิว่าเดือนพฤษภาคมมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรที่ผ่านมาแล้วอะนะคะหรืออาจจะเป็นพฤษภาที่จะมาถึงก็ได้ค่ะ พฤษภา1นะกันยาค่ะ อุ้ยกันยาซ้ำว้าว พฤษภากันยาโดดเด่นมากทุกคน กรกฎาค่ะ กรกฎาซ้ำอะไรเนี่ยพฤษภากันยากรกฎาทุกคน มันซ้ำอยู่3อันนี้เดี๋ยวนะพฤษภากันยากรกฎาเอาขออีก2พฤษภาอีกแล้ว my god อะไรเนี่ย อ่ะมกราค่ะ พฤษภาซ้ำทุกคนพฤษภาคือโดดเด่นว่าวังอลังการมากอีกอันเดียวอ้าวมีนาคมโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กันใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่สามารถโอนมาสนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องนี้อยู่ไปนานๆได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์สายมูค่ะเซรั่มและสบู่หน้าทองนะคะมีลิงก์เข้าไปดูกันได้ที่ใต้คลิปดูดวงส่วนตัวลิงก์อยู่ใต้คลิปหมดแล้ววันนี้ลาชาวธาตุลมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย